เช็คเช็ค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิป วันนี้ครับผม คอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอย เราจะมาทำเพลง CITYPOP กันครับผม
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Gone tell 'em. Oh, they don't know. Gone tell 'em. I bet they know as soon as we walk in. Shut up, but where
อ่า นี่ก็คือ beat ข้างในนะครับทั้งหมดนะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Logic นะครับผมในการทำเนาะเอ่อจริงๆ เพลงนี้เนี่ยผมตั้งใจให้มันเป็นเพลงบานปลายของ Bowkylion นะ ผมชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัวนะฮะ ผมก็เลยเอาเสียงร้องเข้ามาโดยการใช้โปรแกรม IZOTOPE RX ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ห่าง ไม่ควรยืนอยู่ข้างเธอ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งเพ้อ เธอโปรยความประทับใจ บอกตัวเองให้หยุด และคิดถึงที่สุด
เนี่ยโปรแกรม IZOTOPE RX มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า Music Rebalance นะครับผม มันจะสามารถแยกเสียงร้องออกจากเครื่องดนตรีทั้งหมดได้ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันก็อาจจะยังมีเสียงที่หลงเหลืออยู่ แต่ว่ามันก็ช่วยให้เราเล่นแบบนี้ได้นะครับ โดยการที่เราเอาเสียงร้องมา แล้วเราก็ทำดนตรีประกอบเข้าไปใหม่ เป็นแนวเพลงใหม่อะไรประมาณนี้นะ เออ มันก็สนุกดีนะครับ แล้วพอผมเอาเพลงบานปลายมาแล้วเนี่ย มันก็เริ่มบานปลายนะครับ ผมก็นึกไปถึงเพลง Tiptoes นะครับ ของวง Hype ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือท่อนฮุกนะ
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon.
เนี่ยผมก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็คือเอาแต่เสียงร้องมานะครับ แล้วเราก็เอามา remix ก็คือทำให้มันเข้ากับเพลงเดิมนะครับ อาจจะให้เข้ากับ บี พี เอ็ม เดิม แล้วก็ให้เข้ากับ pitch เดิมด้วย ก็คืออันนี้ผม ถ้าเกิดใครไปฟังเพลง Tiptoe เนี่ย เขาจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะ เขาจะต่ำกว่านี้ อันนี้ผมไป pitch ขึ้นให้มันเข้ากับตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวบานปลายตัวแรกเนี่ย เนี่ยเนาะ มันจะได้เข้ากันกับตัวนี้นะครับผมอ่ะต่อมาผมก็นึกถึง Bruno Mars นะครับ Bruno Mars ก็เป็นเพลง twenty-four K Magic
Oh, they don't know. Gone tell 'em. Oh, they don't know. Gone tell 'em. I bet they know as soon as we walk in. Shut up.
เนี่ยสังเกตว่าพอผมทำอย่างนี้แล้วมันจะมันจะเข้ากันพอดีนะ เดี๋ยวผมจะลอง ท่อนนี้กับท่อนนี้
Moon. We can tiptoe to the moon. Pop, pop, it's showtime. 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 Showtime.
เนี่ยพอผมได้ บี พี เอ็ม ที่เท่ากันแล้ว แล้วก็ได้คีย์เพลงที่ตรงกันนะครับ มันจะเข้ากันพอดี แล้วเสร็จแล้วผมก็มานึกถึงทอมมิชนะครับ ผมก็โซโล่กีตาร์เพลงทอมมิชเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้
A dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon.
อ่ะมาดู beat ข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะเเพลง City Pop เนี่ยผมว่าที่มันทำยากก็คือ อันดับแรกคือถ้าเกิดคุณไปฟังเพลง City Pop ดังๆ อย่างเช่น Plastic Love Mariya Takeuchi นะครับ สังเกตว่าเขามีเครื่องดนตรีจริงเยอะมากแบบแทบไม่มีเครื่องดนตรีสังเคราะห์เลยนะ อาจจะมี drum machine หน่อยๆ แต่ว่านอกนั้นก็เป็นเครื่องดนตรีจริงทั้งหมดนะครับ เขาจะใช้เครื่องดนตรีจริงเล่นอ่ะที่มันได้เปรียบก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะ อันนี้ผมใช้ MIDI keyboard เล่นเข้าไปนะครับผมไม่ไม่ได้ใช้เมาส์เขียน หลายๆคนอาจจะใช้เมาส์เขียนนะ ถ้าเกิดใช้เมาส์เขียนเนี่ย มันจะแข็งครับ แล้วมันจะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่า dynamic นะครับ dynamic ก็คือน้ำหนักความเบากับความดัง อย่างเช่นคอร์ดอย่างเงี้ย เนี่ยสังเกตว่าสีเขียวมันจะเป็นส่วนที่เบานะครับผม แล้วก็สีเหลืองจะเป็นส่วนที่ดังของโน้ตนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันไม่เท่ากัน สังเกตเวลาที่เราเล่นเปียโนเนี่ยเเวลาที่เรากดโน้ตลงไปนะครับ นิ้วก้อยนิ้วก้อยเนี่ย มันจะมีพลังน้อยนะครับผม นิ้วมันเล็กอะ่ะเออเวลาที่เรากดโน้ตลงไป มันน่าจะมีพลังน้อยกว่านิ้วโป้ง หรือว่านิ้วชี้อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นไหมนิ้วก้อยก็คือข้างบนเนี่ย ผมจะเป็นโน้ตแบบต่ำๆนะ จะไม่ค่อยมีแบบโน้ตที่แบบแข็งแบบนี้ เนี่ย ถ้าแข็งขึ้นมันก็จะเป็นสีเข้มขึ้น จะไม่ค่อยมีเคสแบบนี้นะครับผม เนี่ยดูไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะมีความไม่เท่ากันของสีของโน้ตอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จำลองยากเหมือนกันในกรณีที่เราใช้เมาส์เขียนไปเนี่ย เราต้องนึกถึงตรงนี้ด้วยว่า ถ้าเกิดเล่นจริงเนี่ย นิ้วไหนมันควรจะน้ำหนักเป็นประมาณไหนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือส่วนที่ยากถ้าเกิดคุณใช้เมาส์เขียน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คืออความ พร้อมกันของโน้ต คือเวลาที่เราเล่นจริงเนี่ย มันจะมีความไม่พร้อมกันของโน้ตอยู่อย่างเช่นเนี่ยเห็นปะ สังเกตว่ามันไม่ตรงห้องนะ เนี่ยผมเล่นก่อนห้องนิดนึง เห็นปะ ห้องมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นไปละนิดนึงนะ อันนี้อาจจะตรง อาจจะมีตรงบ้าง แต่ว่าเนี่ยเห็นปะไม่ตรง แต่ว่าพอ ฟังกันโดยรวมแล้วมันออกมามีความ humanize มากกว่า มีความธรรมชาติมากกว่านะครับ อันนี้ก็เวลาที่เราเขียนเปียโนโดยใช้เมาส์เนี่ย เราก็ต้องจำลองตรงนี้ออกมานะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากกว่านะครับแนะนำให้ไปซื้อ MIDI keyboard แล้วก็ลองหัดเล่นเปียโนโง่ๆเลย แล้วอาจจะลอง พอเราเล่นไปแล้วเนี่ย เราอาจจะลองปรับเปลี่ยนจากตรงนั้นดู มันก็จะได้ความธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นความลับของโลกนะฮะ อ่า ต่อไปมาดูPLUGIN กันดีกว่านะครับ PLUGIN ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ Keyscape นะฮะ อันนี้จะเป็น เอ็ม เค เอส ยี่สิบ จำลองมาจากตัว Roland นะครับผม Roland ตัวเก่าๆเลยเป็น Vintage นะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้ เจ ดี แปดร้อย ก็คือตัว Roland อีกนั่นแหละนะ เป็น Crystal Rose ของ Roland นะครับ นี่ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีตัว Keyscape ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ มันก็คือของ Roland อีกนั่นแหละนะครับ มันชื่อว่า Galaxias นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ของเขานะ ซึ่งมันก็จะรวมมาทั้งหมดเลยนะ นี่มี Jupiter นะฮะ มีมีหลายตัวมากเนี่ย อันนี้เป็น ที อาร์ แปดศูนย์แปด อ่าใช่ แล้วก็ เอส เอช อันนี้เป็นตัวเบส อันนี้เป็นตัว Juno Juno หกสิบ Juno หนึ่งศูนย์หก แล้วก็เป็น Jupiter อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะ ซึ่งมันต้องใช้การ subscribe นะครับ ลองไปอ่านรายละเอียดดูได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมลองคุยกับคนที่เขาทำเพลง แล้วเขามีฮาร์ดแวร์ ก็คือมีเครื่องดนตรีจริงนะ แล้วเขาก็ลองสมัครไอ้ตัวเนี้ย แล้วให้เทียบเสียงดูว่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เสียงมันเหมือนกันไหม เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน มันก็บอกอะไรได้เยอะนะครับ ถ้าเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแล้วฮาร์ดแวร์คุณจ่ายราคานี้ ซอฟต์แวร์คุณจ่ายราคานี้ อ่า ก็ลองเลือกเอานะครับผม ดีๆ อันนี้เชียร์มากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากทำแนวเพลง City Pop อันนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะ
คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองตา ของเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง
อ่าผ่านไปนะครับ เรามาดู part ของกลองกันบ้างดีกว่า กลองน่าสนใจ กลองเนี่ยผมจะใช้เป็น loop นะครับ คือ loop หลักๆแล้วมันคือตัวนี้ อ่าจะให้ลองฟัง เนี่ยมันก็คือ loop กลองแบบเอ่อ synth wave อะไร vapor wave อะไรประมาณนี้นะ เออ ผมใช้เป็น ตัวที่แนะนำเหรอ ก็คือต้องลอง search ดูนะ แต่ของผมจะเป็นตัวนี้ อันนี้นะครับผม ผมเอามาจากชุดนี้ค่อนข้างเยอะนะ เป็นแนว synth pop Night Lights Retro City Pop อ่า ลองไป search ดูนะครับ อยู่ใน Splice เนาะสำหรับใครที่อยากทำตามนะฮะ ผมก็มาแต่งเสียงเอาทีหลังก็คือค่อยๆเพิ่มแบบ tambourine ไป ค่อยๆเพิ่มเสียง clap ไปนะฮะ เพิ่มเสียง snare ให้มันมีความแบบยาวมากขึ้น แล้วก็ reverb เป็นเรื่องสำคัญนะครับผม reverb ผมได้ยิง ใส่ใน bus เป็นตัวนี้ นี่ Vintage Verb นะฮะ แล้วก็ลองปรับเอามั่วๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ว่า reverb กับแนวนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ อาจจะใช้เป็นตัว gate reverb ก็ได้ ก็คือเป็นตัวพวก wave อะเนาะ H reverb มันจะอยู่ในนี้ แล้วก็ gated แดด แปดสิบ snare ตัวนี้นะครับใช้ได้เลยนะ โอเค ต่อจากกลองก็จะเป็น เริ่มมีกีตาร์ละ เริ่มมีแบบ กีตาร์นี่ก็ใช้เป็นกีตาร์จริงนะครับ เป็น Fender Single Coil ธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ปรับเอา เอาจริงๆก็มั่วๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยไม่ไม่ได้ใช้หัวแอมอะไรเลยนะ ก็เป็นใส่เป็นคอรัสเนี่ยของ Juno นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Arturia เนาะ แล้วก็จะมี Plamute กีตาร์ พี เอ็ม Plamute แนว City Pop เนี่ยเขาจะชอบมีกีตาร์อุดสายแบบเล่นประมาณนี้นะ นึกออกปะ มันจะเป็นตัวเนี้ย คือถ้าเกิดใครไม่เล่นกีตาร์ก็ไปหา loop ใน Splice ก็ได้นะ มันจะเขียนว่า Plamute Guitar นะครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นพวก อันนี้เป็น Hi-hat เออ พวกนี้นะ แล้วก็มี Brass อันนี้น่าสนใจมาก Brass นะ ความ City Pop ป่ะ Brass เนี่ย อ่ะ ก็ผมเอามาจาก Splice นะครับผม ชื่อชุดก็ดูเอาตามนี้เลยนะ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ซูมให้ เห็นยัง เห็นยัง นี่ ตามนี้นะครับผม ไปตามกันได้นะ เสียงเบสดีกว่า มันจะมีความเด้งของโน้ตนะ เขาจะใช้เป็นตัวตัว octave อะค่อนข้างเยอะนะ การเล่นเบสเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ นี่ไปดูวิดีโอนี้แล้วคุณจะเล่นเบสแนวนี้เป็นนะฮะ มันคือ ten minutes of city pop bass เนี่ยวิดีโอนี้เลยนะ ผมแนะนำมาก ๆ เลยก็คือผมเอามาจากวิดีโอนี้นั่นแหละ วิธีการเล่นเบสนะครับ เขาจะมีโน้ตข้ามสายเยอะ แล้วก็มีโน้ต chromatic ที่เป็นติดกัน สาม ตัวนะ ลองไปดูอันนี้แนะนำนะครับ แล้วก็โน้ตกีตาร์พวกคอร์ดกีตาร์ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ นี่พี่คนนี้นะ ลองไปตามมันดูได้นะ พี่คนนี้ดีมาก เขาเอ่ออธิบายเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่เป็นไร คุณเล่นตามเขา เล่นตามให้เหมือนเลย แล้วคุณก็จะเป็นเองนะฮะ อืม เอาจริงๆ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นอกนั้นมันก็คือแบบการเรียงกันของเพลงนะ เนี่ยออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. Don't need to be fake, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Pop, pop, it's showtime, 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 showtime. Guess who's back again?
อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวเพลง CITYPOP นะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆในการทำเพลง CITYPOP ให้ให้รู้จักกับแนวเพลงนี้มากขึ้น ส่วนตัวผมก็ยังใหม่อยู่นะสำหรับแนวเพลงนี้ไม่ได้ทำเป็นประจำแล้วก็กำลังศึกษามันอยู่ว่าอะไรมันเป็นส่วนที่ทำให้เป็น CITYPOP นะ มันก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรีจริง แล้วก็พวก chorus reverb อะไรพวกนี้นะ ซึ่งก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆ ใครมีเทคนิคในการทำ CITYPOP นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าคุณใช้PLUGIN อะไร แล้วคุณมีเทคนิคอะไร วันนี้ผมมาแชร์ส่วนของผมสำหรับเพื่อนๆ ใครที่มีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ลองแชร์มา เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันและกันนะครับอ่าเหมือนเดิมครับผมใครที่มีคำถามอะไรก็อย่าลืม comment section มาได้นะครับ หรือว่าจะ ดี เอ็ม มาส่วนตัวก็ได้ ถ้าเกิดผมช่วยได้ ผมก็จะช่วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม Boo Quincy แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงเต็มกันนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งข้างบนหรือว่าใน description นะครับผม วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ